คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความหวังดีจากมิว channel
FC ช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ วันนี้เอสก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ วันนี้เอสก็จะมาตามต่อ เลขความฝันของพี่ทัดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขความฝันของ พี่ทัดก็เข้านะคะ เพราะว่าให้280นะคะ ตัดเล่นก็จะได้8228ก็เข้า82ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ พี่ทัดก็ได้ฝันใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะมาแบ่งปันให้กับ FC ช่องมิว channel ได้นำไปพิจารณาดูนำไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปฟังความฝันของพี่ทัศน์นั้นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ทัศน์กันเลยนะคะ คุยกับพี่ทัศน์นะคะ
ค่ะพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับ
ไปฟังความฝัน
ค่ะ
ผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับ
วันนี้ก็มาหลายช่องมากเลยพี่ทัศน์มาสี่ช่องค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ ครับผม โอ้
วันนี้ก็จะมาตามความฝันของพี่ทัศน์ต่อเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะพี่เนาะ
วันที่ผ่านมาก็ เข้า82
เข้า82ค่ะเพราะว่าไอ้ฝันแรกของพี่ทัศน์ที่ว่าได้ 208เนาะ
ครับ ฝันว่าห ลวงปู่ให้ อันนี้ฝันครั้งแรกเนาะหลวงปู่ให้
ค่ะ
แบกว่าวสองอัน อันนี้ย้อนอดีตหน่อย
อ๋อย้อนฝันย้อนฝัน
<laughs> แบกว่าว ครับ แบกว่าวสองอัน
ค่ะ
แต่ก็
ค่ะ
จะวางไว้ที่บ้านเลขที่45แต่มีคนข้างหลังบอกว่าไม่ต้องวางไว้ ไปที่บ้านผู้ช่วย
อ๋อ
ผมก็ไปวางไว้หน้าบ้านหลวงผู้ช่วยก็เลยเอาเลขที่280ครับแต่พอฝันครั้งหลังอันนี้เห็นในรูปหลวงปู่เลย 402ในตัวหลวงปู่เลยเลข4จะอยู่ข้างบนเลข0อยู่ตรงกลางเลข2อยู่ประมาณสะโพกนี้
280 ค่ะ
แต่มันไปออกเลขท้ายเฉียดเม็ดเดียว
เฉียดเม็ดเดียวเนาะ
ครับผมก็ซื้อใบหนึ่งก็804กับ402นี่แหละ
อ๋อ
แต่มันออก70อะไร704 401ครับ
ค่ะ อ๋อจ้ะ
ก็เลยใบนั้นก็ ไม่รู้ลงทางขยะตรงไหนวะ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่ค่ะพี่ทัศน์งวดนี้เอาใหม่ค่ะ
ครับ งวดนี้ก็ อันนี้ ฝันมัน ไม่ค่อยชัดเลย แต่ผมก็ตีเลขได้อยู่
อ๋อ ค่ะ
ฝันว่าหลวงปู่ให้ แบกข้าวสาร
อ๋อ
ค่ะ
จะพูดเป็นภาษาเขมรออยตโยสเราโตเกนในรุงซีปเตียตามี
อ๋อยศเราตะเก็น
จ้ะ
ครับหลวงปู่ก็บอกผมก็แปลเป็นไทย
จ้ะ
ไปเอาข้าวสาร
ข้าวเปลือก
ไปสีข้าวเปลือกไปสีที่โรงสี
ค่ะ
บ้านลุงมี
อ๋
ค่ะ
นะครับบอกอย่างนี้แต่พอเอาข้าวเอาอะไรแบกไปแล้วก็ลงในโรงสีพอสีออกมา
อค่ะ
ข้าวเขาเรียกข้าวสารเนาะสีไปแล้
ค่ะ
จ้ะ
วจะออกมาเป็นสีแดง ข้างหนึ่งสีขาวข้างหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เสียงนั้นก็จะเป็นผมจะว่าเสียงหลวงปู่เขาก็บอกว่าอ้างหลวงปู่ก็เสียงผู้ใจบุญ ผู้มีเมตตาบอกว่า ตกลงกับยินดีอันนี้ผมจำคำจำเสียงได้เลยว่าเป็นเสียงใคร
อ๋อ เป็นเสียงหลวงปู่เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตกลงก็ ผมก็ตีเป็น6
อ๋อ
ยินดีก็ตีเป็น44
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ตกลงเป็นหกยินดีเป็น 44
ครับ 44แล้วก็ไปที่บ้านเลขที่7ตัวเดียว
กับ เจ็ดตัวเดียว
อ๋อตัวเดียว
ผมจะเขียนให้ดู
ค่ะ
สามตัวก็644ใช่ไหมครับพี่ทัศน์
644เนาะ
นี่เลขที่7หมู่ที่7
เอาข้าวไปที่บ้านเลขที่7ใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ครับ
อ๋อ
อืมหมู่เจ็ด
หมู่ หมู่7บ้านเลขที่7หมู่7นะคะ
อืม
อันนี้หลวงปู่บอกว่าให้เอาข้าวเปลือกไปสีที่บ้านเลขไปที่โรงสีที่บ้านลุงมี
ค่ะ
ถ้าตีตามชื่อมันจะมีแต่4
อ๋อ
4 4ทั้งหมดเลย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับแต่ข้าวเปลือกนี้จะตีเป็น 9
ข้าวเปลือกเป็น
อ๋อ
ครับ
9
อันนี้ท่านบอกว่าตกลงกับยินดีผมก็ตีเป็น6ตัวเดียว
จ้ะ
ยินดีก็ตีเป็น
ค่ะ
44อันนี้บ้านเลขที่
อันเลข
ค่ะ
7และหมู่ที่ 7
หมู่ที่เจ็ด
อ๋อ
อันนี้ก็สงสัยน่าจะเป็นเลขเบิ้ล
เป็นเบิ้ล
อ๋อ
แต่ผมจะคุยนิดเล็กๆคือ 60ครับ
60
60เนาะจุด
604
60
เนาะ
3ตัว
6 กับจุดเป็น
หก หกศูนย์
ครับ
60
เป็น 4477
ครับ ครับ
เนาะ
604นี้ผมให้สื่อ3ตัว 604
จ้ะ จ้ะ
อ๋อถ้าสามตัว 604
เพราะ งวดก่อนหลวงปู่ให้กับตัวท่าน402แต่ตัด 2ออกเอา40มาลงกับ6นี่
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อจ้ะค่ะ
เป็น 604
บูชาธูปเทียนพี่ทัศน์
มีอยู่ข้างบนครับ
อ๋อ
มีพร้อมอยู่ข้างบนครับพี่แต่ถ้าบูชา
ค่ะ
อันนี้ หลวงปู่บอกว่าตกลงผมก็ตีเป็น6
ค่ะ
6ตัวเดียว แล้วก็มาพูดครั้งที่หลังอีกยินดีผมก็ตีเป็น44แต่ถ้าเราไม่ตัดไม่ลืมเลขงวดก่อนก็จะเอา604เติม0
ค่ะ
อ๋อ
ตรงกลาง
ค่ะ
อืม
ครับ3ตัว604
สามตัว 604
ครับ
604กับ644ด้วยค่ะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ครับ ก็อันนี้
ค่ะ
แล้วแต่ FC เขาชอบเขา จับคู่เอาเองผม
ใช่ให้ FC จับคู่เอาเองเนาะ
งวดนี้ผมบอกเลยว่ามันตึบ
<laughs> ก็ไม่แน่6776ก็ได้ค่ะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ก็จับให้
อืม
FC จับเอาด้วยผมก็จับให้604 กับ644แล้วก็ 64ครับ
อืม ค่ะ
มันจะมี เขามาบูชาเหรียญด้วยในความฝันเหรียญนั้น299 แต่เขามาขอบูชา 199ครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
แต่ในบาร์โค้ดนั้นจะมี9ตัวเดียวก็คือรุ่นครอบจักรวาลทั้ง8ทิศ
อ๋อ จ้ะ
ครับ
แล้วก็6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะพี่
ครับตัวเดียวกัน
จ้ะเดี๋ยวมากลับหัวกลับหางอีก
ตีลังกาด้วย
ต้องตีลังกาเอาด้วย
ตีลังกาเอา เพราะว่าถ้ามาก็คือแบบไม่คาดคิด6กับ9ตัวเดียวกันก็กลับเอานะคะท่านผู้ชม
ก็จะเป็น604 904 644 944แล้วก็ 77
6 ค่ะ
อันนี้ถ้าผมให้ซื้อ604 3ตัว
โอ้สามตัว
อ๋อ
ครับ
พี่ทัดให้ซื้อ604ใช่ไหมคะ
ครับ 604พองวดก่อน402นั้น
ค่ะ
ในหลวงปู่ยังไม่ออก
จ้ะ
ครับไปออก401เลขท้าย
จ้ะ
แต่นี้เลยดึง40มาผสมกับ 6แล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
64ก็น่าจะ อั้นแหละงวดนี้ผมดูไปแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
64ครับ
อันอยู่แล้วล่ะค่ะอันมาละ
เพราะว่าวัน เออสิ้นปีเนาะ
ครับ
จ้ะเป็น
สิ้นปี64เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
ใช่อันอยู่แล้วอันมาหลายงวดแล้ว 64
ก็ไม่แน่ค่ะ เผื่อว่าไอ้พศจะให้โชคก็เป็นได้
แต่หมู่ที่ 7ถ้า7ตัวเดียวเราตีไปเยอะตั้งแต่70 71 72 73ถึง79เราก็เลยเอา77หมู่7เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นเลขเบิ้ล
บ้าน
เลขที่ 7 หมู่
อ๋อ
7
ครับหมู่7บ้านรุนหมู่7แต่เลขที่เขา7ตัวเดียวแต่ผมเคยฝั
บ้านเลขที่ 7ตัวเดียว
นงวดก่อน ฝันเห็นลุงมีนี่แหละเลขที่7ตัวเดียวมันออก71
จ้ะ
อ๋อ7ตัวเดียวก็เป็น71เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ครับ 7ตัวเดียวก็คือ71
ค่ะ
แต่ถ้า7งวดวันที่16นี้ก็คือ7สุดท้ายปี
อืม
เพราะมันออกแต่7มาตลอด
ค่ะเพราะว่า7มา หลายงวดติดแล้วเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
คงจะเป็น77แหละพี่ทัดงวดนี้เนี่ย
ครับ
77หรือไม่ก็11
เออ
ครับอันนี้
ก็เป็นไปได้เนาะ
ก็จับเอาครับเพราะ
จ้ะ
ค่ะ
บอกผมก็บอกว่ามึนตึ๊บเลยงวดนี้
ตัวกลับ
77
เพราะหลวง
<laughs>
11
ปู่ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขจะให้ผมแบกข้าวสาร
นะ
ค่ะ
ไปสีที่โรงสีบ้านลุงมี
ค่ะ
ค่ะ
มันมีแต่ ข้าวก็เก้าสีก็สีโรงสีก็สีอีกลุงมีก็สีอีก
อ๋อ ค่ะ ลุงมีก็4
ก็จะมาตัวนี้ 44
อ๋อ 44
44
ครับ ก็คือ
จ้ะ
ยินดีนี่แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าตีอีกอย่างหนึ่งคือตกลงท่านน่าจะให้เลขที่หลังนี้หรือเปล่าตกลงกับยินดีก็คือดีใจแล้วเลขตัวนี้
อืม
ค่ะ
ครับแต่เข้าไม่เข้าก็
ตกลงยินดีก็
อย่างว่าแล้วเนาะ
อ๋อเข้าไม่เข้า
ตกลงยินดีก็มาแล้วล่ะเข้าแล้วล่ะพี่ทัด
ครับ ครับ
อ๋อก็ไม่แน่เผื่อว่าปู่จะให้โชคอีกค่ะพี่ทัศน์
ครับ พองวดนี้งวดที่สี่ผมมึนตึ๊บเลยผมบอกว่ามึนตึ๊บเลยมันจับไม่รู้จะจับตัวไหนเพราะท่านก็ให้ตัวเดียวอันนี้จะจับไปนี่ก็ยังไงจะอันนี้ก็ให้
อืม
FC จับเอาเองด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ผมที่ผมชอบก็คือ604
60
604 คือตัวที่เน้นเนาะพี่เนาะ
ครับ 604ครับตัวที่เน้นกับ 64
ค่ะ 64นะคะท่านผู้ชม
ครับ
เน้นให้2ชุดเนาะพี่เนาะ
ครับ
604กับ64นะคะ
ครับ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูเนาะถ้าชอบก็ตามเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆไป
จ้า
ครับมันก็คล้ายๆกับเลขน้องภูมิเลยน้องภูมิ34อันนี้ผม44ก็
ใช่
อืม
คนละเม็ด
คนละเม็ดกันเนาะ
ค่ะ
แบ่งกันคนละเม็ด
<laughs>
ถ้าน้องภูมิอยากได้เม็ดหนึ่งก็4 3 4ถ้า
อืม
หลวงปู่จะให้เลขผมก็จะขึ้น44
ค่ะอ๋อ
ครับ เพราะเราก็ไม่ได้นัดกันตอนแรกน้องภูมิก็ ขอถ่ายตั้งนานกว่าเขาจะให้ถ่ายเดี๋ยวโอ้ย
อ๋อ งวดนี้ก็ยังดีที่เขาให้ถ่ายเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ครับ
จ้า
ไม่จะมี พี่คนหนึ่งก็บอกว่าน้องภูมิอยากได้จักรยานไฟฟ้า ผมก็บอกว่าน้องภูมิบอกเลขป้าคนนี้ให้ถูกเขาจะซื้อจักรยานให้
อ๋อ อ๋อ
เขาซื้อให้จริงๆบอกครับซื้อให้จริงๆให้แต่เลขถูกแต่ถ้าเลขไม่ถูกก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนน้องภูมิ
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
ให้ถ่ายไหมบอกว่าถ่าย
อ๋อ
อันนี้พูดถึงเรื่องน้องภูมิเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเขาเลยให้ถ่ายได้นิดหนึ่งก็
อ๋อ
ถ้าผิดถูกก็อย่าไปว่าเด็กเลย
จ้ะ
ค่ะ
เขาจะซื่อสัตย์กับเราอีกครับ
ใช่ค่ะพี่เนาะ
ครับแต่บางคนก็บอกว่า ได้ตัวความฝันแล้วไปเขียนเลขตัวอันนั้นไม่ใช่คือน้องปู่จะจุดธูปก่อนแล้วมาฝันเมื่อวานซืนนี่แหละผมเลยไปถ่ายก็ได้จังหวะพอดีสองอย่าง
ใช่ อ๋อจุดธูปได้ก่อน อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อก็เลยได้
ครับ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งคือหลวง
ค่ะ
ค่ะ
ปู่ให้ผมแบกข้าวสารไปสีที่โรงสีบ้านลุงมี
ค่ะ
แล้วก็ไปสีข้าวออกมามันออก สีแดงกับสีขาว
ค่ะ
ข้าวสารมันจะเป็นสีแดงกับสีขาว
อ๋อ
ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงนี่ชัดเจนเลย ใครจะว่ายังไงก็ช่างผมว่าเสียงผู้แผ่เมตตา ก็คือเสียงหลวงปู่นี่แหละแต่ผมไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อเท่าไหร่เพราะ
อืม ค่ะ
มันสัมผัสหลายจุด
อืม
ก็เลยตีเป็นตกลงก็ตีเป็น 6 ครับยินดีผมก็เลยตีเป็น44ถ้าเรา
ตกเป็นหก ค่ะ
เอา3ตัวก็6ท่านให้มาตัวเดียวก็คือ604แล้วก็
604 กับ 44
44 ครับ ถ้าพศก็คือ64อันนี้ก็ให้
ค่ะ
FC จับเอาด้วย
ค่ะ
ผมบอกว่ามึนตึ๊บเลยงวดนี้
อืม
ผมจับ ไม่รู้จะจับเอาตัวไหน ผมเลยให้เอา3ตัว604แล้วก็4446
ค่ะ
ครับ อันนี้เสียงเบาถ้าเบายังไงก็ผมเร่งได้ขนาดนี้แหละเพราะผมเป็นคนพูดเบา
<laughs>
ครับ
จ้ะ
เร่งได้ขนาดนี้เลยเขา
อ๋อ
ได้ดูคลิปก็บอกว่าเสียงเบาเสียงเบาผม พูดไม่ดัง ถ้าดังเขาเรียกว่าตะคอก
อ๋อ
ครับหลวงปู่จะไม่ถ้าหลวงปู่
เรา
พูดไม่ดังหรอก
อ๋อหลวงปู่จะพูดเสียงเบาๆใช่ไหมคะ
นิดเดียว ครับถ้าไม่ตั้งใจฟังจะไม่ได้ยินเสียงหลวงปู่ ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ผมไม่ใช่หลวงปู่หรือผมเป็นลูกหลาน <laughs> ครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่เนาะ ค่ะ
ลูกศิษย์หลวงปู่จะไม่เข้า สิงร่างหรอก
ค่ะ
ครับ
งวดนี้มั่นใจไหมคะพี่ทัศน์
อันนี้ผมไม่บอกว่าผมมั่นใจผม
อ๋อ
คือให้มั่นใจตัวเราที่เราจะซื้อ
อ๋อค่ะ
ครับผมจะไม่บอกว่าผมมั่นใจไม่ว่าเลขวัน
อืม
อ๋อ
ไหนอะไรผมจะไม่บอกว่ามั่นใจ
ค่ะ
คือให้ตัวเราที่จะซื้อเลขเนี่ยมั่นใจตัวเราเอง
อ๋อ
มั่นใจตัวเองนะ
ถ้าเราชอบตัวนี้เราก็จัดไป
ใช่ถ้าเราชอบเราก็จัดเนาะ
แต่ครับ แต่ถ้าผมบอกว่ามั่นใจถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็ว่าเราอีก
ค่ะ
ผมเลยบอกว่าให้มั่นใจตัวเราเองดีที่สุด
ค่ะพี่ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่ ค่ะก็อยากจะให้พี่ทัศน์อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะจะได้โชคดีร่วมกันค่ะพี่
ครับ อันนี้ก็ กราบฝาก FC ทุกๆคนที่ดูช่อง ลอง Channel บอก
น้ำพุ Channel
น้ำพุ Channel แล้วก็มิว
มิว Channel แล้วก็นุช Channel ค่ะ
Channel แล้วก็น้องนุช Channel อันนี้ก็ฝากช่องใหม่ช่องเก่าก็ให้ติดตามกันทุกๆคน กดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคนไอตัวที่ไม่ชอบไม่ต้องกดหรอกกดไอตัวที่ชอบดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ชอบไม่ชอบเราก็กดไปกดไลค์ให้เขาไปว่าเขา
ค่ะ
จะทำมาทำ YouTube ก็ไม่ได้มา ใกล้ๆก็ประมาณ 30-40 กิโล
อ๋อใช่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับก็ต้องเสียค่าน้ำมันมาทำเพื่อ FC
เพื่อ FC เนาะมาหาตัวเด็ดๆไปฝาก
ครับ
FC เนาะ
ถึงแม้ว่ามีถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะ
เอาคราวนี้ เอาผิด อันนี้ก็ฝากให้ FC ดูแล ตัวเองเพราะโรคไอ
ค่ะ
โควิดไออะไรเนี่ยไอมอนไอมั่งมาอีกแล้ว
โควิด -19
ก็ให้ระวัง
โอไมครอน
ครับไมคอนเวฟอะไรมาหมดเลย
อ๋อ
เพราะโควิด ยังไม่ซางไม่หายก็ต้องป้องกันตัวเราเองโดยไปไหนก็ติดหน้ากากถึงแม้ว่าป้องกันไม่ได้แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเราเอง ครับอันนี้ก็ฝาก
ค่ะ
ให้ถูกทุกๆคน
ค่ะ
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 ครับผม
ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณพี่ทัศน์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทาง
ครับผมอันนี้ยินดีครับผมครับ
ตัวเลขให้
ครับรวยๆครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มึนตึบเรียน
โอ้ยเกียงใด